สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียน สี่จุดสาม การวัดน้ำหนักเป็นกรัมค่ะ บทที่แล้วที่เราเรียนก็คือเป็นขีดใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเรียนเป็นกรัมนะคะ ให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือที่หน้า สองร้อยเอ็ด ค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ กิจกรรมก็คือให้เรานำตาชั่งสปริงค่ะ มาชั่งข้าวสารนะคะ มาดูค่ะในรูปภาพนะคะ จะเป็นตาชั่งสปริงที่สามารถชั่งได้ที่อะไรคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ตรงนี้คือ หนึ่งกิโลกรัม ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า หนึ่งร้อยกรัม สองร้อยกรัม สามร้อยกรัม สี่ร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม หกร้อยกรัม เจ็ดร้อยกรัม แปดร้อยกรัม เก้าร้อยกรัม และ หนึ่งพัน กรัมค่ะ หรือเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ นักเรียนจำที่แควนบอกดีๆนะคะ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนดูรูปภาพค่ะ จะมีข้าวสารใช่ไหมคะ คลิปที่แล้วเราชั่งข้าวสารหนึ่งถุง เราอ่านค่าได้ว่าเป็นหนึ่งอะไรคะ เป็นหนึ่งขีดใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะอ่านเป็นกรัม นั่นก็คือ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ รูปที่สองค่ะ ข้าวสารสองถุงใช่ไหมคะ ก็เท่ากับสองขีดหรือสองร้อยกรัมค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ สองขีดหรือสองร้อยกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่สามค่ะ ได้กี่ขีดคะ ได้สามขีดใช่ไหมคะ สามขีดก็คือสามร้อยกรัม แสดงว่าหนึ่งขีดมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมใช่ไหมคะ แล้วสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม จำได้ไหมคะ หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งพันกรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ จำไว้ดีๆนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ คุณครูสรุปให้แล้วเมื่อกี้เห็นไหมคะที่คุณครูบอกว่าน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักสิบขีด น้ำหนักหนึ่งขีดเท่ากับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักหนึ่งพันกรัม ตรงนี้นะคะคุณครูอยากให้นะคะนักเรียนนำไปจดใส่สมุดนะคะ นำไปลอกใส่ไว้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้เวลาลอกแค่นิดเดียวนักเรียนหยุดสต็อปคลิปครูแอนไว้ก่อน แล้วไปลอกใส่ หรือเปิดดูในหนังสือแล้วลอกลงมีแค่สามบรรทัดเองนะคะ แล้วก็จำให้ดีๆว่าน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักสิบขีด น้ำหนักหนึ่งขีดเท่ากับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนดูรูปชมพู่ค่ะ คุณครูเอาชมพู่ไปชั่งใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูขีดของชมพู่ค่ะ ชมพู่จะได้ที่เท่าไหร่คะ อยู่ตรงกลางตรงนี้พอดีใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้เลย เราจะได้ชมพู่หนักเท่ากับ สามขีดครึ่งค่ะ สามขีดครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบ กรัมนั่นเอง เราก็จะได้ชมพู่หนักเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จำไว้นะคะ ครึ่งขีดคือ ห้าสิบ กรัมนะคะ เพราะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนอ่านน้ำหนักของสิ่งของเป็นกรัม คราวนี้เป็นกรัมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ งาขาวหนัก หนึ่ง ขีด หนึ่ง ขีดก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมใช่ไหมคะ ต่อไปดูหอมแดงค่ะ หอมแดงหนักกี่ขีดคะ สี่ขีด สี่ขีดก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ร้อย กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ดูกระเทียมค่ะ กระเทียมหนักเท่ากับกี่ขีดคะ เก้าขีด เก้าขีดคือกี่กรัมคะนักเรียน เก้าร้อย กรัมใช่ไหมคะ ต่อไปแป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีหนักเท่าไหร่คะ แปดขีด แปดขีดก็เท่ากับ แปดร้อย กรัมค่ะ ต่อไปค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งมันหนักเท่าไหร่คะ จำเทคนิคได้ไหมที่ควรบอกว่าให้ดูที่ยาวๆ แล้วก็เท่ากับ ห้าขีด ห้าขีด แล้วก็นับต่อก็คือ หกขีด หกขีดก็เท่ากับเท่าไหร่คะ หกร้อย กรัมค่ะ ต่อไปดูงาดำค่ะ งาดำยังไม่ถึง หกขีดใช่ไหมคะนักเรียน มันอยู่ครึ่งใช่ไหมคะ ระหว่าง ห้าขีดกับ หกขีดใช่ไหมคะ แสดงว่าได้ ห้าขีดครึ่ง ห้าขีดครึ่งก็คือเท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เพราะครึ่งขีดก็คือเท่ากับ ห้าสิบ กรัมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ ให้นักเรียนอ่านน้ำหนักของสิ่งของเป็นกรัมค่ะ ดูที่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมหนักกี่กรัมคะ อ่า เรามาดูก่อนว่าหนักเท่ากับกี่ขีด เจ็ดขีด เจ็ดขีดเท่ากับกี่ร้อยกรัมคะ เจ็ดร้อยกรัมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีหนัก สามขีด สามขีดก็เท่ากับ สามร้อยกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวหนักถึงหนึ่งกิโลหรือยังคะ ยังไม่ถึงนะคะ นักเรียนดูดีๆ ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเลย แต่เลยเก้าขีดมาแล้ว แสดงว่าเก้าขีดครึ่ง เก้าขีดครึ่งก็คือเท่าไหร่คะ คือ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้บทนี้ก็คือ การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นกรัม หรือบอกเป็นขีดก็ได้นะคะ เพราะน้ำหนักหนึ่งขีดเท่ากับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมค่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทที่บทเรียนที่คุณครูสอนวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ